เพลงพี่มีเพลงหนึ่งที่จอยเคยร้องเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเพลงที่หลอนมากเป็นเพลงที่พวกพี่หลอนกันมากตอนอยู่ในบ้าน
ทำไมคะ จริงเหรอพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
เมื่อกี้มีคนร้องตามได้เพลงเมื่อกี้
อืม
บอกไวเลยอ่ะ
ไม่
ข้างหลังนั้นอ่ะ อะไรนะคะวัยรุ่น
วัยวัยรุ่น วัยรุ่น
ขอโทษนะเดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าได้จริงแล้วตรงนั้นไฟมืดเราก็ไม่สามารถรู้อยู่ได้หรอกเนาะใช่ปะ แต่จะบอกว่าข้างหน้าเขายังร้องร้องตามไม่รู้เคยฟังแต่ว่าเราไม่ร้องตามหรือว่าไงคะเคยฟังไหมคะ เคยฟังเกิดทันใช่ไหมคะ
เพลงอะไรก็เคยฟังในคอนเสิร์ตไงเคยฟังในคอนเสิร์ต
เกิดไม่ทันวะตายแล้วเกิดไม่ทันข้างหน้าพูดอย่างนี้โอเคหนูเชื่อหนูเชื่อหนูเชื่อ พี่พูดต่อพูดต่อ
นะคะ อ่าก็มีของจอยก็มีเพลงที่พวกพี่เนี่ยแบบว่าติดหูแล้วหลอนอยู่ตลอด
คนรักปากร้ายเหรอ
ไม่ใช่
เพลงนี้เขาดังนะจ๊ะ
อันนี้ก็ติดหูเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อ่าติดไว้เนี่ยติดติดไว้ อ่าแล้วก็ แล้วอย่างนี้เพราะไงเพลงไม่เพราะแล้วก็ฟังเอาไว้อย่างนั้นติดหูเอาไว้เลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นะ ก็ว่ายังพูดไม่จบเลยเนี่ย อ่าก็
ก็พี่พี่เล่นมุกของพี่เองเราไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่า เออเออ
เออ
ช่วยช่วยตีกรอบให้พี่เข้ามา
โอเคโอเค นอกกรอบ
พี่เริ่มนอกเรื่องตลอดอ่ะอ่าก็เพลงเนี้ยเพลงอะไรนะ
อ่า ติดหู Last Bangkok
สุดท้าย เออ
Last in Bangkok ใช่ป่ะ
Last Bangkok Last Bangkok เพลงเนี้ย นั่นแหละถูกต้องแล้ว นะคะเพลงสุดท้ายกรุงเทพร้องไงนะร้องไงนะ
เครดิตนี้ต้องยกให้พี่นะดนตรีข้างหลังนี่เขาเล่นมาก่อนนี่ไม่ใช่จอยคิดนะคะมุกพวกนี้ไม่คิดหรอกใช่ป่ะคะพี่
ใช่ เขาเล่นมาก่อน
เอาโบยกันใหญ่เลยโยนขี้กันใหญ่เต็มเวทีหมดแล้วเนี่ย
อ่า
อันนี้ไม่ได้ชี้ตัวไปโรงพักไม่ต้องเชือกโยนกันขนาดนั้นก็ได้
อ่า
แหม
ใครเคยเอ่ออยากฟังเพลง สุดท้ายที่กรุงเทพของจอยอีกรอบไหมคะ อ่า
ฮะไม่อยาก
ไม่
อยากอ๋ออยาก
อ่า
แต่ พี่แพรวจะลองด้วย
อ่า เอามา battle กัน
เราจะมา battle กันว่า
เพราะว่าพี่คันมาก week นั้น
พี่คันมาก
ไม่ใช่ พี่คันเอา ก็ week นั้นน่ะ week นั้น week นั้น
พี่อยากร้อง
ใช่ week นั้นพี่อยากร้องพี่คันมากโอ้อยากร้องอยากร้องเพลงนี้มาก
พี่รู้นะจะอยากร้องน้อยใจรักมากเพราะเป็นแม่เป็นเพลงที่แม่ฟังบ่อยมากเพราะคิดว่าตอนเด็กๆก็คิดว่าตัวเองเป็นทองกวาวไง
นั่นไง
เออ
เออ
พระเอกคืออะไรทุยป่ะพี่
ฮะ
เรื่องนั้นอะ
ใครนะ
พระเอกคือไอ้ทุยป่ะเป็นควายอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เอาก็นึกว่าอยากได้พระเอกเป็นอย่างนั้นไงสเปคเลย
โอ้ย
ฮะ คือดีใจอะไร ชอบเหรอแบบเนี้ย
ต้นเสียงต้นเสียงปักใจ
ถึงจะมืดก็เห็นนะเออโอเค
พี่เห็นแล้วล่ะพี่เห็นแล้ว
อยากอยากฟังหรือยังคะ เปลี่ยนโหมดนิดนึง
โอเคค่ะไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ
Last Bangkok
เอากินกันนะให้มุกพี่ ไม่ไปเพลงช้างก็โบกได้ค่ะ อยู่บ้านนาดีไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา เพื่อต้องทนทำงานจึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเจอ เหมือนคำอยู่ ตามัวมืดมองไม่เห็นใครสุดท้ายจึงต้องเจ็บก็ แค่บางใจ แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไร เห็นมีแต่แค่ เสียแทงหรือไทยเราเหลือคนต้องยอมที่กายแลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคนกรุงเทพลวง ตายแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวฉันต้องฟังบ้าง พี่แพรวโดนคนกรุงเทพลวงเหรอคะ ตายแล้ว ไม่น่าเลยอ่ะ ถ้ายาวกว่านี้จะรำไทยแล้วนะ เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไร เห็นมีแต่แค่ เสียแทงหรือไทยเราเหลือคน ต้องยอมที่กายแลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคนกรุงเท พรวง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนุ่มกรุงเทพคนนี้ใช่ไหมที่ลวงพี่แพรวอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่ นั่นไง
ไม่ใช่
ไอ้นี่ก็เล่นเขาดู เล่นอะไรมันก็รับหมดเลยเนอะ
เออ
เออสะงอสะแงกระปิดกระปอยแล้วก็รับรับไปหมดเลย
กระปิดกระปอย
เออเอา
หมายถึงอะไรนะ
ก็มุกไง
อ๋อ
เศษมุกละอองมุกก็เล่นกันไปหมดเลยเออเอาเล่นกันหมดเลยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เออเราปล่อยให้ให้จอยเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วเราได้
เมื่อกี้ไม่ได้มี เออ
อ่า
คุยกันแล้วเดี๋ยวตอนนี้ขอพี่คุยกับจอยบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออลงไปดีๆนะ
ฮะ
อย่าไปเล่นมุกอะไรกับใครอีกนะ ให้พี่ได้ยินนะอย่าให้พี่ได้ยิน